สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังวางแผนเดินหน้าเสริมทัพในตำแหน่งแนวรับเพิ่มเข้ามาอีกในช่วงตลาดซัมเมอร์โดยหนึ่งในรายชื่อที่ถูกบรรจุเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆนั่นก็คือดาโย อูปาเมกาโนกองหลังตัวหลักของบาเยิร์นมิวนิกวัย 26 ปีซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวเหลือสัญญากับต้นสังกัดอย่างบาเยิร์นเพียง 1 ปีเท่านั้นสำหรับอูปาเมกาโนก็เป็นกองหลังที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายการอ่านเกมที่รวดเร็วและการดวลตัวต่อตัวที่ดุดันเขาเป็นกำลังสำคัญของบาเยิร์นตั้งแต่ย้ายมาจากอาร์บีเลปซิกในปี 2011 และช่วยทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกา 2 สมัย อย่างไรก็ตามสถานการณ์สัญญาที่ยังเหลือเพียง 1 ปีครึ่งเนี่ยอาจจะทำให้บาเยิร์นนั้นต้องพิจารณาขายเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียนักเตะแบบไร้ค่าตัวในอนาคต อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการเจรจากันอย่างเป็นรูปธรรมแต่ดูเหมือนว่าสโมสรแมนยูเนี่ยก็ให้สัญญาณอย่างชัดเจนว่ากำลังจับตาดูความเคลื่อนไหวของเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดและพร้อมจะขยับทันทีหากบาเยิร์นเปิดโอกาสปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมแน่นอนว่าไม่ใช่เพียงแค่สโมสรแมนยูสโมสรเดียวที่สนใจนักเตะรายนี้นอกจากนี้ก็ยังมีสโมสรอื่นใหญ่ๆนะครับในยุโรปเนี่ยก็ให้ความสนใจอยู่เหมือนกันและกำลังพิจารณาอย่างจริงจังดูความเคลื่อนไหวอย่างจริงจังว่าจะเอายังไงกับบาเยิร์นซึ่งหากว่าสโมสรบาเยิร์นประกาศพร้อมที่จะขายเนี่ยสโมสรเหล่านี้นะครับก็พร้อมที่จะไปรุมไปตอมเพื่อเอานักเตะรายนี้ไปร่วมทีมของพวกเขาทันทีนอกจากนี้นะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นเนี่ยยังได้ระบุเสริมเพิ่มเติมอีกว่าการที่สโมสรแมนยูได้ใส่ชื่ออูปาเมกาโนไว้ในลิสต์นักเตะที่ต้องการคว้าตัวอย่างจริงจังเนี่ยเนื่องจากทีมนั้นต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งและก็ความมั่นคงให้กับแผงหลังของพวกเขาซึ่งทุกคนก็มักจะเห็นในฤดูกาลที่ผ่านๆมาแนวรับของแมนยูนั้นต้องเผชิญกับปัญหาการบาดเจ็บต่อเนื่องและก็มีจังหวะเสียประตูง่ายจากความผิดพลาดส่วนบุคคลซึ่งการที่บอร์ดบริหารแมนยูได้พิจารณาที่จะเสริมผู้เล่นแนวรับมาร่วมทีมของพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆสำหรับการที่จะเปิดฤดูกาลใหม่และก็การทำทีมใหม่ของพวกเขานะครับนั่นไงผมก็บอกแล้วนะครับว่าตลาดยังไม่ปิดเนี่ยทุกคนอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับเพราะว่าบอร์ดบริหารชุดนี้มีเซอร์ไพรส์ให้แฟนบอลอยู่เสมอและที่ต้องบอกว่าไม่มีเงินเนี่ยก็เพียงเพื่ออยากจะให้สโมสรที่พวกเขาจะไปซื้อเนี่ยพวกร้านค้าเหล่านี้เนี่ยให้ความเห็นอกเห็นใจเพียงเท่านั้นแต่ลึกๆแล้วเนี่ยพวกเขาก็มีเงินอยู่นะครับบอร์ดบริหารแต่ก็นั่นแหละครับมันก็ต้องมีการขายนักเตะบางส่วนออกจากทีมนั่นแหละแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับการที่แมนยูจะเสริมผู้เล่นแนวรับเข้ามาสู่ทีมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์เพื่อมาพูดคุยกันได้เลยในส่วนนี้อันนี้ก็ตามรายงานจากคริสเตียนฟ็อกผู้สื่อข่าวจากสำนักงานข่าวบิลจากสื่อเยอรมันนะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบกันนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดวิดออสตินและก็ลอรี่วิทเวลนะครับที่ออกมารายงานตรงกันว่า สโมสรแมนยูยังให้ความสนใจคาร์ลอส บาลิบากองกลางตัวรับวัย 21 ปีของไบรตัน โดยระบุว่าการพูดคุยในตอนนี้ยังอยู่ในขั้นประเมินเบื้องต้นเท่านั้นผ่านตัวกลางหรือเอเย่นที่ดำเนินการในนามสโมสร ซึ่งว่ากันว่าตอนนี้ขั้นตอนที่แมนยูได้ดำเนินการไปแล้วก็ประกอบไปด้วย 1. การตรวจสอบความต้องการของนักเตะว่ามีความสนใจอยากจะย้ายมาร่วมทีมแมนยูหรือไม่ 2. การประเมินเงินเดือนที่บาเลบานั้นต้องการ และ 3. การประเมินมูลค่าที่ไบรตันนั้นตั้งเอาไว้ แม้ปัจจุบันจะยังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจน อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าในขณะนี้ทางด้านสโมสรไบรตันเองก็ไม่มีแผนจะขายบาเลบ้าออกจากทีม และต้องการเก็บเขาไว้อยู่กับทีมอย่างน้อยอีกหนึ่งฤดูกาลเนื่องจากเขาเองถูกมองว่าเป็นแกนหลักในอนาคต และก็เพิ่งพัฒนาผลงานขึ้นมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ย้ายมาจากเรียวเมื่อปี 2023 สำหรับฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็มีความสนใจในตัวบาเลบ้าสอดคล้องกับแนวทางของรูเบน อโมริมที่ต้องการกองกลางหมายเลข 6 ระดับท็อปนะครับเพื่อคุมจังหวะเกมและเพิ่มความแน่นให้กับแดนกลางของรูเบน อโมริมก่อนที่จะเปิดฤดูกาลทั้งนี้ก็ยังมีการรายงานเสริมเพิ่มเติมอีกว่า นักเตะแมนยูบางคนนะครับได้มีการโทรไปติดต่อพูดคุยกับบาเลบ้าโดยตรงเพื่อเล่าให้ฟังถึงบรรยากาศและความทะเยอทะยานของสโมสรเพื่อหวังโน้มน้าวใจให้เขาย้ายมาร่วมทีมแมนยูซึ่งหลักๆเนี่ยก็อาจจะเป็นทางด้าน ไบรอัน เอโบโมใช่ไหมฮะแล้วก็ทางองเดโอรน่านะครับที่ก็เป็นสัญชาติเดียวกันนะครับในส่วนนี้อาจจะมีการพูดคุยกันได้และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการรายงานเสริมเพิ่มเติมจากเบนจาคอบด้วยนะครับว่า ทางด้านผู้จัดการทีมอย่างรูเบน อโมริมนะครับได้เข้าพูดคุยกับเจสันวิลคอกผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรและก็คริสโตเฟอร์วิเวลหัวหน้าฝ่ายเทคนิคของสโมสรเพื่อกระตุ้นให้ทั้งคู่นั้นรีบดำเนินการการเจรจาและยื่นข้อเสนอให้กับบาเลบ้าทันทีโดยกุนซือชาวโปรตุเกสรายนี้เน้นย้ำว่าต้องการนักเตะที่สามารถชนะการแย่งบอลและเพิ่มพลังการต่อสู้ในพื้นที่แดนกลางให้กับทีมซึ่งบาเลบานะครับก็ถือเป็นหนึ่งในกองกลางที่ได้รับการจับตามองอย่างมากในพรีเมียร์ลีกโดยสไตล์การเล่นที่ดุดันการอ่านเกมที่แม่นยำและความสามารถในการตัดเกมคู่แข่งเขาเพิ่งย้ายมาจากเรียวร่วมกับทีมไบรตันเมื่อปี 2023 และก็กลายเป็นกำลังหลักสำคัญแดนกลางของไบรตันไปแล้วนะครับโดยการย้ายทีมครั้งนี้หากเกิดขึ้นจริงก็จะเป็นการเสริมจุดสำคัญให้กับแมนยูที่ขาดหายไปหลายฤดูกาลที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าในขณะนี้ยังไม่มีการยืนยันว่ามีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแต่ท่าทีของอโมริมที่ต้องการให้บาเรบ้ามาเป็นหัวใจหลักสำคัญแดนกลางของแมนยูนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับและทางด้านเบนจาคอบนะครับก็ยังได้มีการคาดการณ์ด้วยว่าถ้าแมนยูยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้ไบรตันพิจารณาค่าตัวของบาเรบ้าอาจจะลดลงมากว่านี้ก็เป็นได้นะครับซึ่งถ้าจะพูดภาษาบ้านเราฟังง่ายๆเลยนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยทางฝั่งแมนยูก็ดูเชิงฝั่งไบรตันทางไบรตันก็ดูเชิงฝั่งแมนยูนะครับว่าจะเอาอะไรยังไงกันแน่ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าดีลนี้มันจะจบลงที่ตัวเลขเท่าไหร่ แต่ผมเชื่อได้เลยนะครับว่าแมนยูก็น่าจะทำอีหลอกเดิมนั่นแหละก็ไปดีลมาแล้วก็อาจจะมีการผ่อนจ่าย3ปี4ปี5ปีก็ว่ากันไปแล้วก็อาจจะยื่นสัญญา5ปีนะครับให้กับบาเลบ้าพิจารณาก็ได้นะครับในการเซ็นสัญญานะอันนี้ก็เป็นเพียงความคิดส่วนตัวผมเพียงเท่านั้นนะครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับบาเลบ้าอยากจะได้มาหรือไม่อยากจะได้มาสามารถคอมเมนต์นะครับเพื่อมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากนักข่าวชาวสเปนอย่างมาเตโอกอนซาเลสที่ได้ออกมารายงานว่าปีศาจแดงนะครับกำลังเดินหน้ากดดันอย่างหนักต่ออนาคตของแอนโทนีปีกชาวบราซิลโดยสโมสรได้แจ้งให้นักเตะนั้นยอมรับข้อเสนอซื้อขายที่ยื่นเข้ามาในสัปดาห์นี้ทันทีมิฉะนั้นอาจจะต้องเผชิญกับการถูก drop เป็นตัวสำรองยาวจนกว่าตลาดรอบเดือนมกราคมจะเปิดขึ้นแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับยังได้ระบุเสริมเพิ่มเติมอีกว่าทางฝั่งยูไนเต็ดนั้นไม่ต้องการให้แอนโทนีถ่วงเวลาจนถึงวันตลาดปิดเพราะเกรงว่ากลยุทธ์การเจรจาของสโมสรเรอัลเบติสที่มีแนวโน้มจะยืดเวลาจนโค้งสุดท้ายเพื่อกดราคาอาจจะทำให้ดีลของแอนโทนีนั้นล่มหรือไม่เป็นไปตามที่สโมสรต้องการและแมนยูเนี่ยก็รับรู้ถึงวิธีการของเรอัลเบติสเป็นอย่างดีซึ่งกำลังพยายามตัดไฟตั้งแต่ต้นลมด้วยการบังคับให้แอนโทนีตัดสินใจอนาคตของตัวเองในตอนนี้ดีลนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับทั้งตัวนักเตะและสโมสรเพราะหากแอนโทนีเลือกอยู่ต่อโดยไม่ยอมรับการย้ายทีมอาจจะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดเพื่อแสดงจุดยืนซึ่งไม่เพียงกระทบต่อโอกาสการลงเล่นของเขาแต่ยังอาจจะส่งผลต่อมูลค่าในตลาดและทิศทางทางอาชีพในระยะยาวของปีกวัย 24 ปีรายนี้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับมาพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะไปข่าวใหม่นะ ผมว่านะครับทางด้านอาโมริมแล้วก็บอร์ดชุดนี้เนี่ยเก่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าสามารถคัดไวรัสออกจากทีมได้นะครับทุกคนไวรัสที่ผมว่านะครับมันก็อย่างเช่น rashford ใช่ไหมฮะ rashford sancho garnacho แอนโทนีซึ่งไอ้ที่กล่าวมาทั้ง4คนนี้เนี่ยนะครับมันเป็นนักเตะที่พูดยาก แล้วก็มีทัศนคติที่แย่นะฮะไม่แปลกใจเลยนะครับที่อโมริมไม่เอามาทำทีมแล้วก็มีการขายออกไปนั่นแหละครับมันก็เลยเป็นปัญหาคาราคาซังที่แมนยูยังจัดการไม่ได้ในส่วนนี้นับถือจริงๆนะครับนับถือบอร์ดชุดนี้แล้วก็การทำงานของอโมริมจริงๆที่ดูออกว่าใครเป็นอะไรยังไงควรเหมาะสมอยู่ต่อควรที่จะไปอะไรแบบนี้เขาเก่งจริงเจ๋งจริงครับในส่วนตัวผมเนี่ยผมเชื่อนะฮะว่าถ้าบอร์ดชุดนี้แล้วก็รูเบนอโมริมกับสตาฟโค้ชชุดนี้ยังทำงานต่อไปอีกสัก 1-2-3 ฤดูกาลเนี่ยแมนยูเปลี่ยนแน่ๆเผลอๆเนี่ยมันอาจจะได้แชมป์ด้วยนะในส่วนนี้นะครับทุกคนลองสังเกตดูดีๆนะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก The Atlantic นะครับที่เรามารายงานว่าลาสมุนเฮลุนกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กของแมนยูกำลังตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรใหญ่ทั่วยุโรปซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่กำลังมองหากองหน้าที่จะเข้ามาเสริมเกมรุกให้กับพวกเขาเช่นเดียวกับสโมสรเอซีมิลานสโมสรยักษ์ใหญ่จากอิตาลีสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรจากเยอรมนีและก็สโมสรอาร์บีเลซิกที่เพิ่งเสียเบนจามินเชสโกให้กับแมนยูไปและแม้ว่าจะได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางนะครับแต่แหล่งข่าวใกล้ชิดกับเปิดเผยว่าฮอยลุนนั้นยังคงต้องการค้าแข้งในถิ่น oldtrafford ต่อไปโดยเจ้าตัวเชื่อว่ายังสามารถพัฒนาฝีเท้าและยึดตำแหน่งตัวจริงในกับทีมได้ในอนาคตและก็พร้อมย้ำว่าเขาเองเนี่ยพร้อมต่อสู้เพื่ออนาคตของตัวเองกับแมนยูต่อจากนี้ถ้าเขาอยู่ต่อโดยการตัดสินใจของฮอยลุนนั้นอาจจะมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อแผนการสร้างทีมใหม่ของแมนยูเนื่องจากว่ากองหน้าวัย 21 ปีรายนี้เพิ่งย้ายมาจากสโมสรอาตาลันต้าเมื่อปีที่แล้วและถูกมองว่าเป็นหนึ่งในแกนหลักของโครงการระยะยาวของสโมสรโดยฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในบางช่วงแม้จะมีอาการบาดเจ็บรบกวนและยังต้องปรับตัวให้เข้ากับสไตล์ฟุตบอลอังกฤษสถานการณ์ของฮอยลุนตอนนี้นะครับก็ทำให้แฟนบอลและก็สื่อเนี่ยจับตามองอย่างใกล้ชิดมากซึ่งแหล่งข่าวหลายๆสำนักเนี่ยก็เชื่อว่าสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวฮอยลุนเนี่ยกำลังตามจีบเดินหน้ารุกอย่างต่อเนื่องอย่างจริงจังและทางสโมสรแมนยูเองเนี่ยก็พร้อมรับข้อเสนอจากสโมสรเหล่านั้นซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขาเองก็พร้อมพิจารณาทันทีถ้าข้อเสนอไหนที่มันเหมาะสมพร้อมที่จะขายนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากคริสวิลเลอร์แล้วก็เดลี่เมลรวมถึงข่าวออฟไซด์ที่ได้ออกมารายงานว่าสโมสรเชลซีภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเรสกายังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดแผนเสริมทัพจากแมนยูหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีแนวโน้มให้ความสนใจอาริฮาโด garnacho และล่าสุดปัจจุบันนี้เชลซีนั้นก็ให้ความสนใจคอบบี้มิโนกองกลางดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษวัย 20 ปีของแมนยูด้วยซึ่งไมนูนะครับก็ถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นอนาคตไกลของแมนยูแต่อนาคตของเขากับทีมเนี่ยก็ยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่เพราะว่าในตอนนี้นะครับกองกลางเชิงรุกหรือตัวรุกเนี่ยมันก็ยังมี bruno มาซุดคุนย่ารวมถึงกองกลางตัวรับนะครับที่มี casemiro มานูเอล อูโกเต้เป็นตัวหลักสำคัญอยู่อาจจะทำให้คอบบี้บินูนะครับมีโอกาสลงเล่นไม่สม่ำเสมอและก็อาจจะมีโอกาสลงเล่นที่ไม่แน่นอนเผลอๆอาจจะมีการปล่อยยืมตัวก็ได้ในส่วนนี้เขาแค่ตั้งเครื่องหมายคำถามเฉยๆนะฮะซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวนะครับมันก็ทำให้สโมสรเชลซีมองเห็นโอกาสการที่จะดึงตัวไมนูไปร่วมทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการเจรจาสัญญาใหม่ระหว่างแมนยูกับไมนูยังไม่คืบหน้าโดยสัญญาปัจจุบันของไมนูนั้นยังเหลือเพียง2ปีกับแมนยูซึ่งหากไม่มีการต่อสัญญาสโมสรนะครับอาจจะถูกกดดันให้พิจารณาขายเพื่อลดความเสี่ยงเสียฟรีในอนาคตดังนั้นนะครับดีลนี้เนี่ยอาจจะกลายเป็นหนึ่งในประเด็นร้อนของตลาดซัมเมอร์เนื่องจากไมนูก็เพิ่งแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในซีซั่นที่ผ่านมาและได้รับการจับตามองว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์อังกฤษที่มีศักยภาพสูงที่สุดในรุ่นอายุของเขานะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปเป็น2ข่าวเลยละกันนะครับที่ทางโรมาโน่ได้ออกมาอธิบายถึง2กรณีนะครับกรณีที่1นะครับก็คือทางด้าน garnacho เนี่ยแน่นอนว่าน้องเขาจะไปเชลซีมากๆแต่ทว่าสโมสรแมนยูเนี่ยก็ไม่อยากจะให้ย้ายไปสโมสรเชลซีเนื่องจากว่าสโมสรแมนยูได้ตั้งค่าตัวของน้องเขาไว้สูงมากๆนะครับอยู่ที่ประมาณ50ล้านปอนด์แต่เชลซีนั้นอยากจะยื่นข้อเสนอเข้ามาเพียง30ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งในตรงนี้แหละนะครับก็ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่นะครับแมนยูเนี่ยไม่อยากจะขายในราคานี้เพราะมันไม่สามารถที่จะเอาไปปิดดีลบาเลบ้าได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าเมื่อทั้งสองสโมสรเนี่ยเจรจากันไม่ได้นะครับเหมือนน้องเขานะครับก็จะมีนิสัยเกเรก็ได้ส่งข้อความไปหาสโมสรแมนยูว่าคุณอยากจะให้ผมย้ายไปหรืออยากจะให้ผมอยู่ที่นี่ต่อแต่ถ้าผมอยู่ที่นี่ต่อผมจะไม่ลงเล่นให้กับพวกคุณ 6-12 เดือนเลยนะเอาปะล่ะนะครับเป็น feel ประมาณนี้แหละนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้ในกรณีของ garnacho เนี่ยมันยังไม่เคลียร์นะครับแต่ถ้าว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทางเชลซีเนี่ยก็จะพยายามปิดดีลของ garnacho ให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะไปซ้อมและก็พร้อมที่จะเปิดฤดูกาลที่ใกล้กำลังจะมาถึงนะครับและในกรณีที่2นะครับก็คือดอนมารูม่าตอนนี้เนี่ยดอนมารูม่านะครับเขาไม่ได้ไปซ้อมกับสโมสรปารีสแล้วสโมสรปารีสก็เปิดโอกาสในการย้ายทีมของเขามากในช่วงซัมเมอร์โดยดอนมารูม่าเนี่ยไม่ใช่แค่สโมสรแมนยูสโมสรเดียวที่สนใจมันมีหลายสโมสรใหญ่ๆในยุโรปให้ความสนใจเขาเป็นอย่างมากแต่ทว่าทางสโมสรแมนยูเนี่ยก็ตระหนักดีว่าทางปารีสอาจจะเรียกร้องค่าตัวของดอนมารูม่าเนี่ยสูงเกินไป และอีกอย่างถ้าแมนยูไม่สามารถขายโอนาน่าออกจากทีมได้ดีลของดอนมาโดมาเนี่ยมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้นะครับทางด้านเอเย่นของดอนมาโดมาเนี่ยก็ได้เขาเรียกว่าดำเนินการในการดีลกับสโมสรที่สนใจในตัวเขาแล้ว และว่ากันว่าตอนนี้สโมสรแมนซิตี้เนี่ยให้ความสนใจเขาอย่างจริงจังมากๆ เพื่อว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลานะครับอยากจะเอาเข้ามาแทนที่เอเดสันที่อาจจะย้ายทีมในซีซั่นนี้ ซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยทางด้านสโมสรแมนซิตี้นะครับก็ได้เดินหน้าเพื่อเจรจากับดอนมาโรมาไปแล้วประมาณ 9-29 นะครับนำหน้าพวกเราไปแล้วสโมสรแมนยูเนี่ยก็ยังชั่งใจอยู่นะครับว่าจะเอายังไงกับโอนาน่าดี แต่ก็มีกระแสข่าวออกมานะครับว่าสโมสรแมนยูเนี่ยอาจจะใช้วิธีการนี้นะครับก็คือปล่อยให้โอนาน่ายืมตัวกับสโมสรอื่นและให้สโมสรอื่นเนี่ยรับผิดชอบค่าเหนื่อยของโอนาน่าเพื่อจะมีช่องว่างในการดึงดอนมาโรม่ามาร่วมทีมนะครับเพราะว่าค่าเหนื่อยตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีช่องว่างใช่ไหมและก็จะช่องว่างตรงนี้แหละจะเป็นค่าเหนื่อยของดอนมาโรม่าในทีมนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในตำแหน่งผู้รักษาประตู แต่ที่แน่ๆเนี่ยผมมีความเชื่อว่าสโมสรแมนยูของเราในก่อนที่ตลาดจะปิดเนี่ยพวกเขาเนี่ยอาจจะเพิ่มนักเตะเข้ามาอย่างละ 1 ตำแหน่งก็เป็นไปได้นะครับ หรืออาจจะมีการมากกว่านั้นก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก The Atlantic นะครับที่ออกมารายงานว่าแฮร์รี่อาร์มาสนะครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งของแมนยูกำลังตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรจำนวนมากทั้งจากแชมเปี้ยนชิพและก็สโมสรใหญ่ในยุโรป ซึ่งระบุโดยรวมแล้วเนี่ยมันมีมากถึง 15 สโมสรกันเลยทีเดียว ที่จับตาดูสถานการณ์ของเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับแฮร์รี่อามาสนะครับก็เพิ่งเซ็นสัญญาก็เพิ่งมีขออภัยครับสำหรับแฮร์รี่อามาสนะครับก็เพิ่งมีอายุเพียง 17 ปี ซึ่งจุดสำคัญในการตัดสินใจเรื่องอนาคตของเขาเนี่ยไม่ใช่เพียงชื่อเสียงหรือค่าตอบแทน แต่มันคือโอกาสลงสนามนะครับซึ่งแฮร์รี่อามาสเนี่ยเขาอยากลงเล่นมากๆ แล้วก็อยากมีโอกาสลงสม่ำเสมอด้วย เพราะว่ามันจะช่วยในการพัฒนาฝีเท้า และสร้างเส้นทางอาชีพระยะยาวของเขาต้องการไปยังสโมสรที่เขาอยากจะเล่นในอนาคตได้สำหรับแฮร์รี่อามานะครับก็ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายพรสวรรค์สูงของเกาะอังกฤษรุ่นเยาวชนเลย เพราะว่ามีจุดเด่นด้านความเร็ว การอ่านเกม และการขึ้นเกมรุกที่แม่นยำทำให้หลายทีมมองว่าเขาสามารถก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญได้ในอนาคตอันใกล้ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นะครับอาจจะกลายเป็นประเด็นร้อนในตลาดซัมเมอร์ หากสโมสรแมนยูไม่สามารถการันตีบทบาทสำคัญให้กับเขาได้ในซีซั่นที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะสำหรับแฮร์รี่อามาร์แบ็กซ้ายนะ เพราะว่าตอนนี้นะครับลุคชอเนี่ยก็หายจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับ อีกทั้งแพทริกดอกูเนี่ยก็ยังเป็นวิงแบ็กที่แบบโอ้โหโคตรจะดุเดือดเลยนะซีซั่นนี้แบบแข็งแกร่งมากๆ วิ่งแบบชนดะไปเลยนะฮะ ผมว่าอามาร์เนี่ยอาจจะต้องได้ขายแหละ เพราะว่าที่อาจจะรวมทุนไปซื้อกองกลาง ไปซื้อผู้รักษาประตูไปซื้อกองหลังครับ ไม่แน่นะครับ ได้ขายแน่ๆคนนี้ผมฟันธงเลย สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก300ถึง500เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ